แต่ทีนี้ถ้าเราไปดูความสมบูรณ์ของอ่าวมาหยานี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับ อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงฝูงโลมาที่กลับมาว่ายน้ำหากินบริเวณอ่าวโลซามะที่บริเวณหมู่เกาะพีพีหลังจากที่มีการปิดห้ามเข้าพื้นที่ 1 เดือนนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศทั้งบนบกและทะเลได้เป็นอย่างดีครับ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เขาสามารถบันทึกภาพฝูงโลมาที่กำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณหน้าอ่าวโลซามะด้านหลังอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ได้ครับ โดยโลมาแต่ละตัวนี้ก็มีขนาดความยาวประมาณสัก 1.5 เมตรครับใช้เวลาเล่นน้ำอยู่ประมาณ 6-7 นาทีก่อนที่จะว่ายน้ำหายไปครับ นายทีคาวุฒิศรีบุรินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็บอกว่า ภาพที่เห็นก็ถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลหลังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประกาศปิดอ่าวมาหยาเนี่ยครับงดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวชั่วคราวระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 30 กันยายนเพื่อให้ธรรมชาติทั้งบนฝั่งและใต้ทะเลบริเวณอ่าวมาหยาและอ่าวโลซามะได้ฟื้นตัวก็หลังจากปิดก็คือไม่มีเรือนำเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะครับก็เลยทำให้พบเห็นสัตว์น้ำอย่างเช่นฉลามครีบดำอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับมีโลมาก็กลับมาหากินบริเวณนี้บ่อยครั้งโดยอ่าวมาหยาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ โดยก่อนหน้านี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีการประกาศปิดอ่าวมาหยาเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติระบบนิเวศบนบกและใต้ทะเลเป็นระยะเวลากว่า 3 ปีครึ่งครับหลังจากได้รับความเสียหายจากการท่องเที่ยวมานาน โดยเจ้าหน้าที่นักวิชาการทางทะเลก็ร่วมกันทำการฟื้นฟูปลูกปะการังรวมกว่า 32,000 ต้น ฟื้นฟูเรื่องของธรรมชาติบนฝั่งชายหาดสร้างทางเดินเท้าเข้าอ่าวมาหยาห้ามเรือเข้ามาที่อ่าวมาหยารวมถึงห้ามลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็สร้างท่าเทียบเรือเพื่อรับส่งนักท่องเที่ยวบริเวณอ่าวโลซามะหลังอ่าวมาหยานะครับโดยกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวได้เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าก็จะเริ่มมีการจำกัดนะครับนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวได้รอบละ 300 คนเป็นระยะเวลารวม 1 ชั่วโมงนะครับทั้งนี้มาตรการทั้งหมดก็เพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวนธรรมชาติมากนักนั่นเองนะครับ
ครับอ่าวโละซามะเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับอ่าวมาหยานะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆเคยมีโอกาสไปเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นอ่าวมาหยายังปิดอยู่นะครับแต่ปัจจุบันนี้มีการสร้างท่าเรือถ้าหากว่าจะไปอ่าวมาหยาต้องมาขึ้นที่ท่าเรืออ่าวโละซามะแล้วก็เดินข้ามไปไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะต้องหาโอกาสไปดูสักหน่อยนะครับ
ครับ ครับ